อย่ามอง อย่าทัก อย่าเรียกมันจากนรก BEHIND You ซ่อนเงาผี ภาพยนตร์สยองขวัญนอกกระแส ผลงานการกำกับครั้งแรกของสองเพื่อนซี้แอนดรูว์เมคแฮมและแมทธิววีดอน หยิบสิ่งของที่ทุกบ้านต้องมี มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความสะพรึง ซึ่งนั่นก็คือ กระจกเงา
I don't want them here.
They're your nieces. The best thing for them is to be with family.
พบกับประสบการณ์หลอนลืมไม่ลงของโอลิเวียและแคลร์สองพี่น้องที่ยังคงเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ผู้เป็นที่รักไป
There are some rules you'll need to follow. This door leads to the basement. It stays locked at all times.
ทั้งคู่ต้องอาศัยอยู่กับคุณป้าที่ร้ายกาจและแปลกคน
It's a weakness, and weakness is not good.
เพราะนอกจากอารมณ์ที่ผันผวนง่ายของเธอแล้ว กระจกทุกบานในบ้านหลังนี้ยังมีผ้าคลุมไว้
I saw Mom.
Where?
In the basement.
แต่แล้วแคลร์กลับถูกบางสิ่งล่อลวงลงไปยังชั้นใต้ดิน ที่นั่นเธอได้พบกับกระจกเงาบานใหญ่ ที่พยายามสื่อสารกับเธอ
Mommy? Is that you?
และหลอกว่ามันเป็นแม่ที่จากไปแล้วของแคลร์กำลังคุยกับเธออยู่ตอนนี้ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังเงาสะท้อน คือปีศาจร้ายสุดสะพรึง
Mommy? Mirror, mirror, open wide. Let the spirit come inside.
ที่ต้องการจะออกมาปล่อยคำสาปมรณะ ที่ทั้งสองพี่น้องต้องเอาตัวรอดจากพวกมันให้ได้
Mirror, mirror, open wide. Let the spirit come inside.
รวมหนีตายจากคำสาปมรณะกับแอดดี้มิลเลอร์นักแสดงเด็กที่แจ้งเกิดจากบทซอมบี้อันน่าจดจำใน The Walking Dead
What is happening?
ซึ่งตอนนี้เธอโตเป็นสาวเรียบร้อย มารับบทเป็นโอลิเวีย พี่สาวใจแกร่ง ผู้ต้องปกป้องน้องสาวจากปีศาจร้าย
Please, don't let her get me.
Nobody wants to get you, Claire.
แจนโบรเบอร์ นักแสดงหญิงจากหนังไล่เชือดสุดโหด Maniac รับบทจิตที่สุดในชีวิต เป็นเบธคุณป้าผู้เก็บงำความลับบางอย่างของบ้านหลอนหลังนี้
Would you like to stay here in this house for a while?
และขอแนะนำเอลิซาเบธเบิร์กเนอร์ สาวน้อยนักแสดงที่มารับบทเป็นแคลร์น้องสาวคนเล็กผู้พลาดพลั้ง ปลดปล่อยปีศาจออกมาสาดความสยอง
Mirror, mirror, open wide. Let the spirit come inside. I want to get it out. I want to get it out.
Behind You ซ่อนเงาผี จงกลัวกระจกทุกบานที่อยู่ใกล้ตัวคุณ 24 กันยายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า เคยส่องกระจกแล้ว รู้สึกกลัวบ้างไหม ถ้าคุณรักหนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง สยองกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do IT พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย